สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในเกม จี ที เอ วี แบบออฟไลน์นะครับ วันนี้เราจะมาแต่งรถนะครับ สักสองคันจะเป็นยังไง คันไหนสวยกว่า ลองมารับชมรับฟังกันเลยครับผม เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเสร็จเลยก็แล้วกันครับ ไปเลยกันครับ ง่าย โอ้ย โครเมียมเชียว ไงล่ะเป็นไงล่ะ มา เป็นไงครับรถผม ต้องหามาอีกสักคันนึงแล้วลองแต่งอีกแบบดูว่าอันไหนสวยกว่า ไปไปดูกันครับผม ไปดูอีกคันกันหนึ่งกันครับผม ไปเลย เราจะมาแปลงโฉมกันนี้คัน เพื่อความรวดเร็วของคลิป ตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันครับผม ไปกัน มาเขียวมาเชียว ไอ้แมลงทับ โอ้โหเป็นไง แตกต่างจากเดิมไหม มาแล้ว ว้าว มีสโมกเขียวด้วย ไป อืมดิฟโชว์ออกไปข้างนอกกัน ไปเร็ว อืม เราไป กูมาแล้ว ไปสัตว์ เหี้ย ไปออกไป ภาพอาจจะกากนิดนะครับ มาดูให้ความกากก็พอเล่นได้นะครับ เราไป กูมาแล้ว แว้นเล่นสักหน่อย โชว์ความแรงของรถ เพิ่งแต่งมา เราไปเว้ย ชนกูเหรอ มา มึง มึงอยู่ไหน ไหน คันนั้นเหรอ คัน คันนี้เหรอ คันนี้ ดักหน้ามัน เอาไม่จอดสัตว์ มีเรื่อง มีเหลือง มีเหลือง ต้องเจอกู ยิง โอ้โห โป้งเดียวจอด ไหนดูดิ มึงเป็นใคร เอ้า ผู้หญิงเหรอ กูฆ่าผู้หญิงแล้วเนี่ย ไม่ กูขอยอมรับผิดแล้วกัน เอาตัวนี้แล้วกันครับ
สวัสดี
ลาก่อย ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยกันครับ